โอเคครับวันนี้ก็มาต่อกันในส่วนของ ในส่วนที่5นะครับในส่วนที่ 5 การประกอบวิชาชีพควบคุมนะฮะในมาตราที่ 43 นะครับวิชาชีพควบคุมและก็ข้อยกเว้นในพรบนี้นะฮะเขาก็ระบุไว้ว่าให้วิชาชีพเนี่ยก็จะมีวิชาชีพครู ผู้บริหารสถานศึกษาผู้บริหารการศึกษาเนี่ยเป็นวิชาชีพควบคุมนะครับเป็นวิชาชีพควบคุม ตรงนี้ต้องดูดีๆนะครับต้องจำดีๆแล้วก็ห้ามมิให้ผู้ใดเนี่ยประกอบวิชาชีพควบคุมโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับแต่ว่าจะมีข้อยกเว้นเนาะอันนี้ก็จะออกข้อสอบอยู่บ้างนะครับอยู่เรื่อยๆก็คือ เว้นแต่ว่ากรณีที่ระบุไว้เช่นวิทยากรพิเศษผู้ที่ไม่ได้ประกอบวิชาชีพหลักทางด้านการสอนแต่บางครั้งต้องสอนนะครับ นักศึกษาฝึกสอนผู้จัดการพิเศษตามอัธยาศัยผู้สอนในศูนย์การเรียนบางประเภทคณาจารย์ผู้บริหารในระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาแล้วก็ผู้บริหารการศึกษาระดับเหนือเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไปนะครับเราต้องดูดีๆนะครับเราต้องจำดีๆจริงๆก็คงไม่ยากนะครับสำหรับข้อยกเว้นในการที่ผู้ใดไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพควบคุมนะครับวิทยากรพิเศษอะไรพวกนี้เนาะนักศึกษาฝึกสอนผู้สอนในศูนย์การเรียนบางประเภทคณาจารย์เนี่ยคณาจารย์ก็คืออยู่ในอุดมศึกษาใช่ไหมครับผู้บริหารในระดับอุดมศึกษาระดับปริญญาอย่างเงี้ยโอเคไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพควบคุมใช่ไหมครับแล้วก็ผู้บริหารการศึกษาที่อยู่เหนือเขตพื้นที่การศึกษาขึ้นไปอย่างเช่นรองเลขาเลขาสปทปลัดอะไรพวกนี้นะฮะที่ไม่ต้องมีใบประกอบวิชาชีพควบคุมนะครับอันนี้เรามาดูในมาตราที่ 44คุณสมบัติและก็ลักษณะต้องห้ามของผู้ขอรับใบอนุญาตก็คือสำหรับคุณสมบัติของผู้ที่ขอรับใบอนุญาตก็คือ 1 จะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์อันนี้คือคุณสมบัติแรกเลยนะครับจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า 20 ปีบริบูรณ์วงเล็บ2คือมีวุฒิปริญญาทางการศึกษานะครับหรือว่าเทียบเท่าหรือคุณวุฒิอื่นที่ครุสภาเนี่ยรับรองเนาะก็มีวุฒิปริญญานะครับทางการศึกษานะฮะแล้วก็3ต้องผ่านการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษาตามหลักสูตรปริญญาทางการศึกษาเนี่ยไม่น้อยกว่าเท่าไหร่ฮะ1ปีนะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์การประเมินด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูลักษณะต้องห้ามลักษณะต้องห้ามก็คือ 1. มีความประพฤติเสื่อมเสียหรือบกพร่องในศีลธรรมอันดี 2. เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถแล้วก็3นะครับเคยต้องโทษจำคุกในคดีที่ครุสภาเห็นว่าอาจนำมาซึ่งความเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพซึ่งเราจะใช้หลักการจำก็คืออะไรฮะเสื่อมไร้คุกนะครับเสื่อมไร้คุกซึ่งตรงนี้แหละมักจะออกข้อสอบอยู่บ่อยๆก็คือในเรื่องของคุณสมบัติกับลักษณะต้องห้ามซึ่งทั้งคุณสมบัติก็มีคุณสมบัติอยู่ด้วยกัน3ข้อ ลักษณะต้องห้ามก็มีลักษณะต้องห้ามอยู่ด้วยกัน3ข้ออย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะหาช้อยหาตัวเลือกอะไรเนี่ย มาหลอกนะครับเพราะนั้นก็ต้องจำดีๆคุณสมบัติก็คือไม่ต่ำกว่า20ปีบริบูรณ์มีวุฒิปริญญานะครับสอนไม่น้อยกว่า1ปีอย่างเงี้ยส่วนต้องห้ามก็คือเสื่อมไร้คุกนะครับต่อมาเรามาดูในมาตราที่45นะครับมาตราที่45การขอการออกการต่ออายุใบอนุญาตนะครับก็คือการขอการออกการต่ออายุใบอนุญาตเนี่ยการดำเนินการต่างๆเกี่ยวกับใบอนุญาตนะครับก็ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขที่กำหนดในข้อบังคับของครุสภานะครับสำหรับผู้ที่ขอรับหรือว่าต่ออายุหรือว่าขอใบแทนใบอนุญาตเนี่ยนะครับที่คณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยไม่อนุญาตถ้าไม่อนุญาตก็อาจอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการครุสภาภายใน30วันนะครับคราวนี้ตรงนี้แหละที่มันจะเป็นข้อสอบก็คือการอุทธรณ์ต่อใครใช่ไหมครับอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการครุสภานะครับคณะกรรมการครุสภาภายในนะครับภายใน30วันตรงนี้นะครับที่เป็นข้อสอบอยู่เรื่อยๆเพราะนั้นจำให้ดีนะครับถ้าก็ถามว่าการอุทธรณ์ต่อยื่นอุทธรณ์ต่อใครต่อมาครับมาตราที่46ข้อห้ามเกี่ยวกับการแสดงตนและการรับเข้าทำงานนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะมาตรา46เนี่ย เขาห้ามมิให้ผู้ใดแสดงด้วยวิธีการใดๆก็ตามนะครับให้ผู้อื่นเข้าใจว่าตนเนี่ยมีสิทธิ์หรือพร้อมที่จะประกอบวิชาชีพโดยไม่ได้รับใบอนุญาตอันนี้ก็จะมีบทลงโทษนะเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในบทลงโทษห้ามมิให้สถานศึกษารับผู้ที่ไม่ได้รับใบอนุญาตเข้ามาประกอบวิชาชีพควบคุมในสถานศึกษานะเว้นแต่ว่าจะได้รับอนุญาตจากครุสภาอันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้ห้ามมิให้ รับผู้ที่ไม่มีใบประกอบวิชาชีพควบคุมเนี่ยมาปฏิบัติหน้าที่นะหรือว่ามาสอนมาอะไรเนี่ยในสถานศึกษาเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะมีบทลงโทษนะเดี๋ยวค่อยว่ากันในบทลงโทษนะครับต่อมาในมาตราที่48นะครับมาตราที่48การประพฤติตนของผู้ที่ได้รับใบอนุญาตนะครับนะใบอนุญาต ก็คือผู้ซึ่งได้รับใบอนุญาตนะครับจะต้องประพฤติตนเนี่ยตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพตามที่กำหนดในข้อบังคับของครุสภาซึ่งเราก็ทราบนะครับว่าในมาตรฐานวิชาชีพนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน3มาตรฐานใช่ไหมครับ3มาตรฐานก็คือมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพมาตรฐานความรู้และก็ประสบการณ์ใช่ไหมครับ2คือมาตรฐานการปฏิบัติงานแล้วก็3มาตรฐานการปฏิบัติตนนะครับตรงนี้ซึ่งในมาตรฐานการปฏิบัติตนก็จะมีอยู่ด้วยกัน5นะครับมีอยู่ด้วยกัน5จรรยาบรรณก็คือจรรยาบรรณต่อตนเองจรรยาบรรณต่อวิชาชีพจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพแล้วก็จรรยาบรรณต่อสังคมใช่ไหมฮะอันนี้เรามาดูในมาตราที่ 49 นะครับข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพเมื่อกี้เนี่ยที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะฮะก็คือให้มีข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพซึ่งก็ประกอบไปด้วยมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพนะครับมาตรฐานการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็มาตรฐานการปฏิบัติตนอันนี้ก็ออกข้อสอบอยู่เรื่อยๆนะครับต่อมาในมาตราที่50นะครับมาตราที่50ก็คือข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับจรรยาบรรณวิชาชีพซึ่งมาตรฐานการปฏิบัติตนเนี่ยได้กำหนดข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพซึ่งก็ประกอบไปด้วยจรรยาบรรณต่อตนเองนะฮะจรรยาบรรณต่อวิชาชีพ 3 จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการที่4นะครับจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพแล้วก็5จรรยาบรรณต่อสังคมนะครับนะ ตนชีพรับร่วมคมนะอันนี้ก็ รู้ชีพงานตนนะครับมาตรฐานวิชาชีพมีด้วยกัน3มาตรฐานรู้ชีพงานตนใช่ไหมครับจรรยาบรรณวิชาชีพนะมีอยู่ด้วยกัน5จรรยาบรรณนะครับตนชีพรับร่วมคม นะครับเนาะโอเคครับต่อมาในมาตราที่51การกล่าวหาหรือว่ากล่าวโทษผู้ประพฤติจรรยาบรรณนะครับการกล่าวหากล่าวโทษผู้ประพฤติผิดจรรยาบรรณสำหรับตรงนี้นะครับก็คือบุคคลใดก็ตามนะครับที่ได้รับความเสียหายจากการประพฤติผิดจรรยาบรรณก็มีสิทธิ์ที่จะกล่าวหาผู้ได้รับใบอนุญาตเนี่ยคนนั้นเนี่ยนะครับโดยจะต้องทำเรื่องยื่นต่อคุรุสภาตรงนี้เป็นข้อสอบนะฮะเดี๋ยวผมจะมีสูตรจำอีกให้จำนะครับ แล้วก็สิทธิในการกล่าวหาหรือกล่าวโทษเนี่ยจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อพ้นนะครับเมื่อพ้น1ปีนับจำสร้อยมันด้วยนะครับจำสร้อยมันด้วยเมื่อพ้น1ปีนับแต่วันที่ผู้ได้รับความเสียหายหรือผู้กล่าวโทษรู้เรื่องแล้วก็รู้ตัวผู้ประพฤติผิดมันจะมีสูตรจำอย่างนี้ก็คือ ยื่นนะครับเมื่อกี้นะฮะยื่นอุทธรณ์เนาะยื่นอุทธรณ์ยื่นต่อคณะกรรมการคุรุสภาถูกไหมครับแต่ถ้ายื่นข้อกล่าวหาข้อกล่าวโทษยื่นข้อกล่าวหาก็ได้ยื่นข้อกล่าวหายื่นข้อกล่าวโทษยื่นต่อคุรุสภายื่นอย่างอื่นนั่นหนา เอาคำคล้องจองนะครับยื่นอย่างอื่นนั่นหนายื่นต่อเลขาคุรุสภา จำเป็นสเต็ปนี้นะยื่นอุทธรณ์ยื่นต่อคณะกรรมการคุรุสภายื่นข้อกล่าวหากล่าวโทษยื่นต่อคุรุสภายื่นอย่างอื่นนั่นหนายื่นต่อเลขาคุรุสภาเนี่ยตรงเนี้ย คำว่ายื่นอย่างอื่นนั่นหนาหมายความว่าไง คือที่มันไม่เกี่ยวข้องกับยื่นอุทธรณ์กับยื่นกล่าวหากล่าวโทษอย่างเช่นยื่นขอใบอนุญาตยื่นขอต่อใบอนุญาตยื่นขอใบรับรองอะไรพวกนี้อะไรที่มันไม่เกี่ยวคำหรือว่าโจทย์ที่มันไม่เกี่ยวกับคำว่ายื่นอุทธรณ์กับยื่นข้อกล่าวหากล่าวโทษนะครับอาจจะเป็นอำนาจหน้าที่ของเลขาคุรุสภาทั้งหมดเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเขาถามยื่นอุทธรณ์เราก็ตอบคณะกรรมการคุรุสภาแต่ถ้าเขาถามว่ายื่นข้อกล่าวหากล่าวโทษก็ยื่นต่อคุรุสภาเฉยๆนะคุรุสภาเฉยๆนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นยื่นอุทธรณ์ยื่นต่อคณะกรรมการคุรุสภายื่นข้อกล่าวหาหรือกล่าวโทษยื่นต่อคุรุสภายื่นอย่างอื่นนั่นหนายื่นต่อเลขาคุรุสภานะครับจำประมาณนี้นะ นะครับต่อมาครับเรามาดูในมาตราที่54นะครับ อำนาจวินิจฉัยชี้ขาดนะของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเรามาดูนะครับอำนาจวินิจฉัยชี้ขาดนะของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเนาะในคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเนี่ยจะมีอำนาจวินิจฉัยเห็นไหมมีอำนาจวินิจฉัยที่ผมบอกไปว่าให้ดูคำว่าวินิจฉัยกับพิจารณานะครับอันนี้วินิจฉัยก็แปลว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพก็วินิจฉัยชี้ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือมีด้วยกัน5ข้อวินิจฉัย นะครับ1คือยกข้อกล่าวหา2ตักเตือน3ภาคทัน4พักใช้ใบอนุญาตซึ่งจะต้องไม่เกิน5ปีนะครับแล้วก็5ก็คือเพิกถอนใบอนุญาตเพราะฉะนั้นก็จะเป็นยกตักภาคพักแล้วก็เพิกถอนนะเพิกยกตักภาคพักเพิกแต่ทีนี้ในส่วนของยกข้อกล่าวหาเนี่ยอันนี้ไม่ใช่บทลงโทษนะครับไม่ใช่บทลงโทษเพราะว่ายกข้อกล่าวหาไม่ใช่บทลงโทษอยู่แล้วแหละนะก็ชื่อก็ตรงตัวยกข้อกล่าวหานะเพราะนั้นไม่ใช่บทลงโทษ บทลงโทษจะมีอยู่ด้วยกันแค่4สถานก็คือ ตักเตือนภาคทันพักใช้ใบอนุญาตนะครับซึ่งไม่เกิน5ปีกับเพิกถอนใบอนุญาตนะครับอันนี้คือบทลงโทษเนาะเพราะนั้นแต่ยกข้อกล่าวหาไม่ใช่บทลงโทษนะแต่ถ้าเขาถามว่าอำนาจวินิจฉัย คือข้อใดอะไรเงี้ยอำนาจวินิจฉัยข้อใดไม่ใช่หรือคือข้อใดอะไรเงี้ย ถ้าอำนาจวินิจฉัยเนี่ยก็จะมียกข้อกล่าวหาด้วยนะครับมียกข้อกล่าวหาด้วยโอเคเนาะตรงนี้เข้าใจนะครับ ต่อมาครับในมาตราที่55การอุทธรณ์นะครับคำวินิจฉัยของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพนะครับผู้ใดก็ตามนะครับที่ได้รับใบอนุญาตซึ่งถูกวินิจฉัยตามมาตรา54วงเล็บ2ถึงวงเล็บ5วงเล็บ2ถึงวงเล็บ5ก็คืออะไรครับตักเตือนภาคทัณฑ์พักใช้ใบอนุญาตเพิกถอนใบอนุญาตใช่ไหมครับเนี่ย2วงเล็บ2ถึงวงเล็บ5ในมาตราที่54การอุทธรณ์คำวินิจฉัยจะอุทธรณ์ต่อคณะกรรมการครุสภาเห็นไหมครับต่อคณะกรรมการครุสภาภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับแจ้งอย่าลืมสร้อยด้วยนะนับแต่วันได้รับแจ้งเห็นไหมครับการอุทธรณ์เราจะอุทธรณ์ต่อใครอย่างเงี้ย อันนี้เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับสูตรจำต่อมาในมาตราที่57การขอใบอนุญาตใหม่เนี่ยหลังถูกเพิกถอนนะครับการขอใบอนุญาตใหม่หลังถูกเพิกถอน ผู้ใดนะครับได้รับใบอนุญาตซึ่งถูกสั่งเพิกถอนเนี่ยจะยื่นขออีกไม่ได้นะครับจนกว่าจะพ้นกี่ปีนะครับ5ปีนับแต่วันที่ถูกสั่งเพิกถอนนะครับข้อสอบแบบนี้อันเนี้ยนะครับยังออกข้อสอบในรอบที่แล้วของรองผอ.เขตเลยนะครับคราวนี้เรามาดูในส่วนที่6นะครับในส่วนที่6ก็คือสมาชิกครุสภาในมาตราที่58ประเภทสมาชิกครุสภานะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน2ประเภทใช่ไหมครับก็จะมีด้วยกัน2ประเภทก็คือสมาชิกสามัญกับสมาชิกกิตติมศักดิ์แค่นี้เองนะถามว่าเคยออกข้อสอบไหมเคยออกแต่ไม่บ่อยต่อมาในมาตราที่ 59 คุณสมบัติของสมาชิกทั้งสามัญแล้วก็กิตติมศักดิ์นะครับถ้าเป็นสมาชิกสามัญเนี่ยจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามมาตรา 13 ขอไข่ก็คือวงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 ก็คืออะไรครับเสื่อมไร้คุกใช่ไหมครับเสื่อมไร้คุกและเป็นผู้ที่ได้รับเป็นผู้ที่มีใบอนุญาตด้วยนะครับสำหรับสมาชิกสามัญ แต่ถ้าเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์อันนี้ก็คือจะเป็นผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งคณะกรรมการคุรุสภาเนี่ยจะแต่งตั้งโดยมีมติเป็นเอกฉันท์นะครับโดยมีมติเป็นเอกฉันท์ตรงนี้ก็ดูนิดหนึ่งระวังนิดหนึ่ง นะครับ ระวังจะออกข้อสอบมาครับในมาตราที่ 60 สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสามัญนะครับสิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสามัญก็1ก็คือแสดงความเห็นได้ซักถามเกี่ยวกับกิจการของคุรุสภาได้ 2 เลือกหรือว่ารับเลือกตั้งแล้วก็รับการแต่งตั้งเป็นกรรมการเลือกกรรมการได้หรือว่าจะลงเป็นกรรมการรับเลือกตั้งเป็นกรรมการเองก็ได้นะครับตามมาตรา 12 แล้วก็มาตรา 21 นะครับ3คือจะต้องชำระค่าธรรมเนียมด้วยแล้วก็4ก็คือผดุงไว้ซึ่งเกียรติศักดิ์แห่งวิชาชีพแล้วก็ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้นะฮะต่อมาครับในมาตราที่ 61 นะครับการสิ้นสุดสมาชิกภาพในการที่สมาชิกจะสิ้นสุดสมาชิกภาพเนี่ยซึ่งสมาชิกภาพเนี่ยย่อมสิ้นสุดลงได้ก็เมื่ออันดับแรกคือตุ๋ยใช่ไหมนะครับลาออกคณะกรรมการครุสภามีมติให้พ้นนะครับคณะกรรมการครุสภามีมติให้พ้นกรณีผู้ขาดคุณสมบัติของสมาชิกสามัญนะครับก็คือขาดคุณสมบัติที่ตามมาตราอะไรล่ะตามมาตรา 13 ขอไข่วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 วงเล็บ 3 อะไรเงี้ยนะฮะหรือลักษณะต้องห้ามหรือขาดคุณสมบัตินะตามมาตรา 13 กไก่นะครับก็จะต้องถูกถอดถอนนะกรณีที่เป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์หรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเนี่ยนะครับก็คือนี่คือการที่สมาชิกภาพย่อมสิ้นสุดลงนะครับต่อมามาดูในหมวด2นะครับก็คือคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือเราเรียกกันย่อๆว่าสกสคจุดซึ่งถามว่าออกข้อสอบไหมออกข้อสอบเท่าที่เคยเห็นมาคือสกสคเวลาออกข้อสอบนี่1จำนวนคณะกรรมการ2ใครเป็นประธานเนี่ยประมาณนี้แหละแต่ว่าที่ล่าสุดที่เห็นข้อสอบออกมาเนี่ยก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์อะไรก็จะมีบ้างถ้าเป็นการสอบรองผอ.เขตกับผอ.เขตเนี่ยนะครับก็จะลึกหน่อยอันนี้เรามาดูนะครับในส่วนของส่วนที่1นะครับบททั่วไปในมาตราที่ 62 การจัดตั้งและก็วัตถุประสงค์ของสกสคนะครับคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามีเคยออกอยู่ครั้งหนึ่งที่ใส่ตัวย่อมาแล้วให้ตอบเป็นชื่อเต็มของสกสคนะชื่อเต็มก็คือคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็เคยข้อสอบอยู่แต่นานแล้วแหละนะฮะให้มีคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็คือสกสคก็คือทำหน้าที่บริหารสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับก็คือสกสค นะครับต่อมาเรามาดูวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์ 1 ก็คือส่งเสริมสวัสดิการสวัสดิภาพสิทธิประโยชน์เกื้อกูลอื่นและความมั่นคงของผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาและก็ผู้ปฏิบัติงานด้านการศึกษานะครับก็คือสคสคนี่แหละจะดูแลเราเรื่องของสวัสดิการสวัสดิภาพนะครับดูแลในเรื่องของความมั่นคงของวิชาชีพเรานะครับจนทุกวันนี้เราก็ยังเป็นหนี้ที่มั่นคงอยู่นะครับไม่รู้ว่าสคสคเขาดูแลเราอย่างไรนะครับก็ประมาณนี้นะฮะวงเล็บ2คือส่งเสริมความสามัคคีและก็ผดุงเกียรติวงเล็บ3คือส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการศึกษาของกระทรวงในเรื่องของสื่อการเรียนการสอนวัสดุอุปกรณ์การศึกษานะครับข้อ3เนี่ยดอกจันไว้มันออกจะแนวแปลกๆหน่อยเนาะวงเล็บ4คือส่งเสริมและสนับสนุนการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับสวัสดิการสวัสดิภาพแล้วก็ผดุงเกียรตินะครับต่อมาครับในส่วนของมาตรา63นะครับอำนาจและหน้าที่ของสคสค ก็คือดำเนินงานด้านสวัสดิการสวัสดิภาพสิทธิประโยชน์ของครูและบุคลากรทางการศึกษาใช่ไหมครับส่งเสริมสนับสนุนยกย่องและผดุงเกียรตินะฮะดำเนินงานและบริหารจัดการองค์การ จัดหาผลประโยชน์ของสคสคนะครับออกข้อบังคับและหลักเกณฑ์ในการดำเนินงานกิจการตามอำนาจหน้าที่และก็สรรหาและแต่งตั้งเลขาธิการกกสนะฮะส่วนมาตราที่ 64 องค์ประกอบของสคสคองค์ประกอบของสคสคเนี่ยและก็การปฏิบัติหน้าที่แทนของคณะกรรมการบริหารองค์การค้าครุสภาเนี่ยนะครับโดยตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.นะครับก็คือประธานก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับนี่นะข้อสอบนะครับเป็นประธานกรรมการมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับเป็นประธานกรรมการนะอันนี้ข้อสอบนะครับจำดีๆแล้วก็กรรมการโดยตำแหน่งนะครับก็จะประกอบไปด้วยปลัดกระทรวงศึกษาธิการเลขาธิการสภาการศึกษาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือว่าเลขากปทเรานี่แหละนะฮะเลขาธิการคณะกรรมการการอุดมศึกษาปัจจุบันนี้ยังมีอยู่นะครับแต่เพียงแต่ว่าอยู่คนละกระทรวงนะครับไปอยู่กระทรวงอวนะฮะต่อมาครับกรรมการโดยตำแหน่งก็คือเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะฮะก็คือเลขา อาชีวะเนี่ยนะครับเลขาธิการครุสภาก็มานะครับแล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับหรือว่าเลขาอะไรฮะคคสนี่แหละครับจะมีเลขาธิการสคสคนะครับเป็นกรรมการและเลขานุการนะฮะนี่คือคณะกรรมการตอนนี้เรามาดูในส่วนที่2นะครับในส่วนที่2คือสำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือว่าสคสคเนี่ยนะครับในมาตราที่ 67 การจัดตั้งและอำนาจหน้าที่ของสคสคนะครับก็คือให้มีสคสคเนี่ยมีฐานะเป็นอะไรฮะนิติบุคคลในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการอันนี้ก็เคยเป็นข้อสอบอยู่นะครับเคยเป็นข้อสอบอยู่แล้วก็อำนาจหน้าที่หลักก็คือรับผิดชอบการดำเนินงานของสคสค ทั้งประสานงานจัดทำรายงานประจำปีก็คือ SAR นะครับด้วยนะฮะแล้วก็มีอำนาจกระทำกิจการต่างๆภายในขอบเขตวัตถุประสงค์เช่นนะครับก็คือถือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินทำนิติกรรมสัญญานะครับเข้าร่วมลงทุนไปลงทุนเนี่ยกู้ยืมเงินต่อมาครับในมาตราที่ 68 รายได้ของสคสคนะครับสคสคนี่มีรายได้มาจากไหนหนึ่งเลยก็คือเงินอุดหนุนจากงบประมาณ2คือค่าบำรุงและค่าบำรุงและก็ค่าธรรมเนียมเนาะผลประโยชน์จากการลงทุนเงินอุดหนุนจากภาคเอกชนหรือองค์กรอื่นหรือต่างประเทศเงินหรือทรัพย์สินที่มีผู้อุทิศให้และก็ดอกผลจากเงินและทรัพย์สินนั้นเป็นรายได้ของสคสคเลยนะครับไม่เป็นรายได้ที่ต้องนำส่งกระทรวงการคลังไม่เป็นรายได้แผ่นดินเป็นรายได้ของสคสคเลยครับตรงนี้ต่อมาครับในมาตราที่ 69 นะครับเลขาธิการสคสคนะครับก็คือให้สคสคเนี่ยมีเลขาธิการสคสค1คนทำหน้าที่บริหารกิจการของสคสคคณะกรรมการสคสค จะเป็นผู้มีอำนาจในการสรรหามาแล้วก็แต่งตั้งแล้วก็สามารถที่จะถอดถอนเลขาธิการสคสคได้นะครับมาตราที่ 70 นะครับคุณสมบัติวาระและก็การพ้นจากตำแหน่งของเลขาธิการสคสคนะครับสำหรับเลขาธิการสคสคเนี่ยก็ต้องทำงานเต็มเวลามีคุณสมบัติและจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามเสื่อมไร้คุกนะครับตามมาตรฐาน 36โทษทีตามมาตรา 36 นะครับก็คือคุณสมบัติของเลขาธิการสคสคเนี่ยแล้วก็มีวาระในการดำรงตำแหน่งเนี่ยคราวละ 4 ปีนะครับและอาจได้รับการแต่งตั้งอีกได้แต่จะต้องไม่เกิน2วาระติดต่อกันนะครับส่วนการพ้นจากตำแหน่งก็คือ เมื่อตุ๋ยลาออก คณะกรรมการสคสคให้ออกด้วยคะแนนเสียงที่ไม่น้อยกว่า2ใน3นะครับอันนี้ ค่อนข้างที่จะต้องจำนิดหนึ่งนะครับ2ใน3นะไม่ใช่เกินกึ่งหนึ่งนะ2ใน3นะครับออกตามข้อตกลงหรือมีลักษณะต้องห้ามเสื่อมไร้คุกนะครับ ต่อมาในมาตราที่ 71 หน้าที่ของเลขาสคสคก็คืออันดับแรกเลยก็คือบริหารกิจการของสคสคให้เป็นไปตามกฎหมายวัตถุประสงค์ระเบียบข้อบังคับแล้วก็เป็นผู้บังคับบัญชาพนักงานเจ้าหน้าที่ยกเว้นเป็นผู้ตรวจสอบภายในก็คือไม่ใช่เป็นผู้ตรวจสอบภายในเองนะครับก็หน้าที่ยังรวมถึงควบคุมดูแลทรัพย์สินเสนอรายงานประจำปีนะครับซานะฮะ แผนงานแผนการเงินเสนอความเห็นปรับปรุงกิจการนะครับตรงนี้ ต่อมามาตราที่ 72 นะครับอำนาจหน้าที่ของเลขาธิการสคสคนะครับก็คือมีอำนาจในการที่จะบรรจุแต่งตั้งเลื่อนลดตัดเงินเดือนหรือให้ค่าจ้างนะครับลงโทษทางวินัยพนักงานเจ้าหน้าที่ได้ตลอดจนให้พนักงานเจ้าหน้าที่เนี่ยออกจากตำแหน่งก็ได้อันนี้ก็ตามข้อบังคับของคณะกรรมการสคสคเป็นผู้กำหนดนะครับส่วนอำนาจอีกอย่างหนึ่งก็คือวางระเบียบเกี่ยวกับการดำเนินงานของสำนักงานสคสคนะครับโดยไม่ขัดหรือแย้งกับมติคณะกรรมการของสคสค นะฮะมาครับในมาตราที่ 73เป็นเรื่องของผู้แทนของสคสคนะครับในกิจการที่เกี่ยวกับบุคคลภายนอกให้เลขาธิการนะครับสคสคเป็นผู้แทนของคณะกรรมการสคสคนะครับโดยการมอบอำนาจเนี่ยให้บุคคลใดปฏิบัติงานเฉพาะอย่างแทนเนี่ยได้ตามข้อบังคับนั้นนะครับก็คือจะมีข้อบังคับของคณะกรรมการสคสคก็ให้เลขาธิการสคสคเนี่ยปฏิบัติตามข้อบังคับแล้วก็เป็นผู้แทนของคณะกรรมการสคสคในการดำเนินการได้เลยนะครับส่วนมาตราที่ 74 อัตราเงินเดือนของเลขาธิการสคสค ให้สคสคนะครับเป็นผู้กำหนดอัตราเงินเดือนผลประโยชน์ตอบแทนอื่นของเลขาธิการสคสคโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะฮะโอเคคราวนี้เราก็มาสู่หมวดที่3นะครับหมวด3การกำกับดูแลนะครับการกำกับดูแลในมาตราที่75นะครับอำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีในการกำกับดูแลรัฐมนตรีคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับก็คือให้รัฐมนตรีเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้หนึ่งก็คือจะต้องกำกับดูแลการดำเนินงานของครุสภาแล้วก็สคสค รวมถึงการจัดสรรงบประมาณของรัฐด้วย2คือสั่งเป็นหนังสือนะคือออกคำสั่งเป็นหนังสือให้กรรมการชี้แจงข้อเท็จจริงหรือส่งเอกสารหรือรายงานการประชุมด้วยนะครับแล้วก็3คือสั่งเป็นหนังสือให้กับครุสภาหรือว่าสกสคเนี่ยแล้วก็สคสคเนี่ยระงับหรือแก้ไข การกระทำที่ขัดต่อวัตถุประสงค์ขัดต่อกฎหมายหรือขัดต่อข้อบังคับนะฮะอันนี้คืออำนาจหน้าที่ของรัฐมนตรีนะครับที่เป็นประธานกรรมการคุรุสภาแล้วก็เป็นประธานกรรมการสคสคด้วยนะครับต่อมาในมาตราที่ 76 การรายงานประจำปีของคุรุสภาก็คือ SAR นะครับ Self Assessment Report การรายงานเนี่ยนะครับให้คุรุสภานะครับเสนอรายงานประจำปีเกี่ยวกับผลการดำเนินงานด้านต่างๆทั้งการรายงานการเงินบัญชีแผนการดำเนินการแผนการดำเนินงานต่างๆแผนการเงินงบประมาณของปีต่อไปต่อใครครับต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อให้ทราบให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยทราบ ต่อมาครับในส่วนของมาตราที่ 77 การตรวจสอบการเงินการบัญชีของครุสภาให้สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินที่ตึกถล่มเนี่ยนะครับตรวจสอบการปฏิบัติงานด้านการเงินการบัญชีของคุรุสภาเป็นประจำทุกปีแล้วก็รายงานให้กับรัฐสภาทราบตอนนี้วิธีการจำก็คือนะครับการเงินก็คือรายงานนะรายงานต่อรัฐสภารายงานซาต่อครม.นะครับเห็นนะฮะ รายงานการเงินต่อรัฐสภารายงานซาต่อครม.จำสูตรจำไว้แค่นี้ก็พอนะครับคราวนี้เราเข้ามาสู่ในหมวดที่4หมวดสุดท้ายบทลงโทษบทกำหนดโทษ สำหรับบทกำหนดโทษเนี่ยก็คือจะมีสูตรจำมันก็จะมี1 2ใช่ไหมครับกับ3 6งาน1 2กับ3 6 1 2คืออะไรคือจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับส่วน36คือจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับวิธีการจำง่ายๆครับไม่มีอะไรยากก็คือถ้าไม่มีใบประกอบนะไม่มีใบประกอบวิชาชีพแล้วไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษานะไปปฏิบัติหน้าที่ในสถานศึกษาอันนี้ก็จะมีบทลงโทษก็คือจะโดน1 2คือจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนอกนั้นก็ตอบไปเลยครับก็คือถ้านอกนั้นก็คือ36 36ก็คือจำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับคำว่านอกนั้นหมายความว่าที่นอกเหนือจากไม่มีใบประกอบวิชาชีพแล้วมาปฏิบัติงานในสถานศึกษาเนี่ยที่1 2เนี่ยนอกนั้นก็เป็น36หมดนอกนั้นคำว่านอกนั้นยกตัวอย่างเช่นผอ.ท่านหนึ่งได้จ้างครูคนหนึ่งมาสอนในโรงเรียนโดยไม่มีใบประกอบวิชาชีพผอ.ท่านนี้จะโดนบทลงโทษใด ก็คือ36ใช่ไหมครับก็คือไปเอาคนที่มีใบประกอบวิชาชีพควบคุมเนี่ยมาปฏิบัติงานในสถานศึกษานี่ก็จะเป็น36แต่ครูคนนั้นน่ะที่มาเนี่ยไม่มีใบประกอบก็มาสอนอันนี้คนนี้จะโดน1 2ก็คือจำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งปรับอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็จำสูตรง่ายๆว่า1 2 3 6 1 2คือไม่มีใบประกอบแล้วมาปฏิบัติงานในสถานศึกษานอกนั้นก็36หมดไม่รู้โจทย์จะออกมายังไง ก็ ให้จำหลักการนี้ไว้ในการตอบนะครับโอเคจบแล้วครับ